แฟนลิเวอร์พูลก็คงจะเหมือนอกหักกันนะครับหลังจากการประกาศอำลาทีมของเจอร์เก้นคล็อปป์ครับที่จะประกาศว่าคุมทีมแค่ฤดูกาลนี้เท่านั้นแล้วก็จะอำลาสโมสรที่พาลิเวอร์พูลได้มาทุกถ้วยแล้วนะครับแน่นอนครับคล็อปป์ออกมาประกาศแบบนี้แล้วฮะสุดท้ายเนี่ยมันไม่ใช่ข่าวเท็จไม่ใช่ข่าวลือไม่ใช่ fake news มันคือข่าวจริงครับแฟนหงส์ก็ต้องทำใจยอมรับแล้วก็ move on กันต่อครับแต่คำถามสำคัญว่าถ้าเจอร์เก้นคล็อปป์ไม่อยู่ใครจะเข้ามารับงานนี้ต่อแล้วมาสานต่องานที่คล็อปป์ทำไว้แล้วมันจะกดดันขนาดไหนมันจะถูกคาดหวังขนาดไหนเพราะว่าเจ้าของตำแหน่งเดิมอย่างเจอร์เก้นคล็อปป์เนี่ยทำไว้ดีมากๆนะครับวันนี้เราลองมาไล่เรียงรายชื่อหน่อยครับว่ากุนซือที่จะเข้ามารับงานต่อจากเจอร์เก้นคล็อปป์เนี่ยมีใครที่น่าสนใจกันบ้างนะครับโดยเต็งหนึ่งเลยครับก็ไปว่ากันถึงอดีตมิดฟิลด์อย่างชาบีอลอนโซครับนี่เป็นโค้ชของเลเวอร์คูเซ่นทีมในบุนเดสลีกาที่ปีนี้ฟอร์มดีมากๆนะครับอลอนโซพาเลเวอร์เนี่ยพังงาดขึ้นมาเป็นจ่าฝูงแบบไร้พ่ายอยู่ณตอนนี้แล้วก็นอกจากผลงานที่ยอดเยี่ยมแล้วครับรูปแบบการเล่นครับมีเกมรุกที่ดุดันยิงประตูได้เยอะแล้วก็เกมรับที่เหนียวแน่นเหมาะสมแก่การทำลิเวอร์พูลต่อจากเจอร์เก้นคล็อปป์ครับนอกจากนั้นครับความเป็นไปได้ในการที่จะได้อลอนโซมาคุมหงแดงเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงครับเพราะว่าอลอนโซเนี่ยเคยพูดไว้ว่าถ้าเขาจะคุมทีมเนี่ยก็อยากจะคุมทีมที่เขาเคยเล่นนะฮะซึ่งสามทีมใหญ่ที่เขาเคยเล่นมีทั้งลิเวอร์พูลเรอัลมาดริดแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกครับแน่นอนครับมาดริดเพิ่งต่อสัญญาอันเช่ไปครับส่วนบาเยิร์นเองก็ยังใช้โทมัสทูเคิลอยู่ซึ่งก็มีแกว่งๆเหมือนกันสำหรับทูเคิลเนี่ยมีโอกาสจะโดนออกจากตำแหน่งเหมือนกันแต่ว่าลิเวอร์พูลครับถ้าประกาศชัดเจนว่าคล็อปไม่อยู่ต่อเนี่ยการที่บอร์ดบริหารจะทาบทามชาบีอลอนโซมาคุมทีมในซีซั่นหน้าก็มีความเป็นไปได้ผลงานพิสูจน์แล้วครับบารมีได้แล้วก็ฝีไม้ลายมือก็ไม่ต้องพูดถึงครับว่าพาเลเวอร์ขนาดนี้ถ้ามาคุมลิเวอร์พูลจะเป็นอย่างไรจุดอ่อนเดียวของอลอนโซก็คงจะเป็นเรื่องของประสบการณ์ครับเพราะว่าการทำทีมอาจจะมีประสบการณ์ที่ไม่เยอะเท่ากุนซือคนอื่นแต่เชื่อว่าบารมีอดีตนักเตะด้วยโปรไฟล์ด้วยแล้วก็ฝีไม้ลายมือเนี่ยน่าจะทดแทนเจนคอปได้เพราะว่าตอนที่คอปเข้ามาทำหงแดงปีแรกๆผลงานก็ยอดเยี่ยมกับบุนเดสลีกาแล้วก็ขยับมาคุมทีมอังกฤษครับถ้าอลอนโซพาเลเวอร์ยอดเยี่ยมได้ในปีนี้เนี่ยก็อาจจะเดินตามรอยเจอร์เก้นคอปก็เป็นไปได้ทำให้ณตอนนี้ครับสื่อต่างประเทศเนี่ยก็ยกให้ชาบีอลอนโซเป็นเต็งหนึ่งครับในการเข้ามารับหน้าที่คุมทีมหงแดงครับแต่ล่าสุดอลอนโซก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าณตอนนี้เขายังไม่คิดถึงเรื่องอนาคตนะครับเขามีความสุขกับเลเวอร์และขอพาเลเวอร์เนี่ยประสบความสำเร็จในซีซั่นนี้ก่อนนะครับก็นี่เป็นเต็งหนึ่งอย่างชาบีอลอนโซนะครับคนต่อมาที่แฟนหงอยากจะได้แล้วก็เริ่มมีชื่อพูดถึงกันก็คือโรเบโตเดชาบี้ครับกุนซือคนเก่งของไบรตันนะครับเป็นกุนซือที่รูปแบบการเล่นครับมีการต่อบอลเท้าสู่เท้าได้ดีมีการ pressing แล้วก็เล่นบอลจังหวะเดียวสไตล์การเล่นคล้ายๆกับเกเกนเพรสซิ่งครับคล้ายๆกับลิเวอร์พูลเลยครับในการทำไบรตันปีนี้แต่เดชาบี้ครับแฟนหงหลายคนก็เป็นกังวลครับว่ากุนซือที่เก่งกับทีมกลางๆเนี่ยจะขยับขึ้นมาทำทีมใหญ่จะเป็นปัญหาหรือเปล่า ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลเคยใช้งานเบรนดอน โรเจอร์ครับที่ผลงานโดดเด่นกับสวอนซีแต่พอขึ้นมาทำลิเวอร์พูลเนี่ยก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับรวมถึงตัวอย่างล่าสุดครับโค้ชไบรตันที่เก่งมากๆอย่างแกรมพอตเตอร์เนี่ยพอขยับขึ้นมาคุมเชลซีผลงานก็ไม่เป็นชิ้นเป็นอันดังนั้นแฟนหงส์ชื่นชอบฝีมือชื่นชอบแท็กติกชื่นชอบวิธีการของเดแชบี้ครับแต่ปัญหาก็คือว่าถ้าเดแชบี้ขยับขึ้นมาคุมทีมใหญ่อย่างลิเวอร์พูลเนี่ยผลงานมันจะยังดีต่อเนื่องเหมือนตอนทำไบรตันหรือเปล่าก็เป็นสิ่งที่แฟนหงส์ยังกังวลอยู่นะครับนี่คือกุนซือคนที่สองที่เป็นตัวเต็งแล้วก็มีข่าวกับหงแดงนะครับคนต่อมาครับกุนซือคนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันมีข่าวและอาจจะเป็นโดมิโนกับเจอร์เกนคล็อปได้ก็คือจูเลียนนาเกมันครับเพราะว่าเจอร์เกนคล็อปเนี่ยมีรายงานว่าเขาขอพักอย่างน้อยหนึ่งปีนะครับก่อนจะหางานใหม่คล็อปบอกว่าหลังจากออกจากหงแดงจบฤดูกาลนี้เนี่ยเขาขอพักอย่างน้อยหนึ่งปีก่อนจะไปเพิ่มพลังไปเติมพลังเติมไฟในตัวแล้วก็ไปคุมทีมอื่นนะครับคล็อปให้สัญญาว่าคล็อปจะไม่คุมทีมในพรีเมียร์ลีกทีมอื่นนอกจากลิเวอร์พูลครับทำให้มีกระแสข่าวว่าเป้าหมายต่อไปสถานีต่อไปของคล็อปเนี่ยก็คือทีมชาติเยอรมันครับซึ่งมันก็ไปสอดคล้องกับกุนซือทีมชาติเยอรมันในปัจจุบันอย่างจูเลียนนาเกมันครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าคล็อปเนี่ยไปคุมทีมชาติเยอรมันหลังจากจบยูโรแล้วก็เตรียมความพร้อมก่อนบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยนาเกมันก็จะว่างงานพอดีครับแล้วดังนั้นเนี่ยนาเกมันด้วยความที่คุมบาเยิร์นมาแล้วคุมทีมชาติเยอรมันมาแล้วก็อาจจะพร้อมแล้วสำหรับการเข้ามาคุมทีมในอังกฤษแล้วก็ลิเวอร์พูลก็เลยมีข่าวครับแต่ณตอนนี้เนี่ยความเป็นไปได้ของนาเกมันน่าจะยากหน่อยฮะเพราะว่ากลางปีนี้นาเกมันคุมทีมชาติเยอรมันในการลุยศึกยูโรครับนั่นหมายความว่าคงจะไม่มารับงานหงแดงก่อนหน้านั้นอย่างแน่นอนหรือแม้กระทั่งถ้าตบปากรับคำเนี่ยการเตรียมทีมจะมีปัญหาหรือเปล่าเพราะว่าเขาต้องเสร็จภารกิจจากทีมชาติเยอรมันก่อนแล้วมารับงานหงแดงเลยการเตรียมทีมในช่วงตลาดซื้อขายอาจจะมีเวลาไม่พอดังนั้นเนี่ยความเป็นไปได้ของนาเกมันก็ถือว่าน้อยครับแต่ถ้าเกิดว่าอนาคตครับเจอร์เกนคล็อปไปคุมทีมชาติเยอรมันนาเกมันก็อาจจะเหมาะสมที่จะได้คุมหงแดงก็เป็นไปได้ก็เป็นอีกหนึ่งชื่อที่ถูกจับมาหยิบโยงกับกุนซือคนใหม่ของหงแดงนะครับคนต่อมาครับนี่ก็คือโค้ชที่ณตอนนี้เนี่ยเป็นตำนานของหงแดงแล้วก็ถูกพูดถึงมาอย่างยาวนานว่าสักวันหนึ่งครับจะได้เห็นเขาคุมทีมหงแดงอย่างแน่นอนก็คือสตีเฟนเจอราร์ดครับกัปตันเจิดคนนี้เป็นตำนานเป็นทุกอย่างเป็น iconic ของสโมสรครับเขาทำทุกอย่างให้กับสโมสรมาอย่างยาวนานครับแล้วก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่แฟนบอลเนี่ยรักแล้วยกให้เป็นนักเตะอันดับหนึ่งของทีมครับเจอราร์ดเริ่มต้นการคุมทีมต้องบอกว่าผลงานสวยหรูกับกลาสโกเรนเจอร์นะครับก่อนจะเข้ามาในพรีเมียร์ลีกการคุมแอสตันวิลล่าเนี่ยผลงานช่วงแรกดูเหมือนจะดีครับแต่พอคุมไปคุมมาผลงานก็สารวันเตี้ยลงมีดีบ้างไม่ดีบ้างแต่ส่วนใหญ่จะออกไปทางไม่ดีนะฮะจนกระทั่งล่าสุดครับไปคุมทีมในซาอุดิอาระเบียครับทีมอัลอาติฟาครับซึ่งก็ต้องบอกว่าผลงานก็ขึ้นขึ้นลงลงครับไม่ได้ดีไม่ได้ perfect ฮะแต่เจอราร์ดถูกยกมาเป็นประเด็นกับหงแดงเนื่องจากว่านักเตะลูกทีมของเจอราร์ดอย่างเฮนโดเนี่ยย้ายออกจากซาอุแล้วเนื่องจากอาจจะไม่มีความสุขอาจจะปรับตัวลำบากครับแล้วเจอราร์ดเองก็มีข่าวว่าก็อาจจะอยู่กับซาอุได้ไม่นานเหมือนกันนะฮะดังนั้นการที่ลิเวอร์พูลครับตำแหน่งนายใหญ่ว่างลงแบบนี้แล้วถ้าบอร์ดบริหารจะติดต่อเจอราร์ดมาเชื่อว่าเจอราร์ดเนี่ยน่าจะพิจารณาไม่นานแล้วน่าจะสนใจเข้ามารับตำแหน่งนี้อย่างแน่นอนครับนี่คือตำนานครับแน่นอนว่าความรักความเอ็นดูต่อแฟนบอลเนี่ยที่มีให้เขาเนี่ยต้องบอกว่าเต็มเปี่ยมเลยครับแต่ สิ่งที่แฟนหงส์ตั้งคำถามว่าเจอราร์ดมีฝีมือดีพอที่จะมาคุมทีมใหญ่หรือเปล่าหรือนี่จะเป็นการเอาตำนานมาฆ่าทิ้งอย่างที่ตำนานนักเตะหลายๆทีมได้มีโอกาสกลับมาคุมทีมและผลงานก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่แฟนหงส์ก็ยังกังวลอยู่ว่าถ้าเจอราร์ดมาจริงเนี่ยแน่นอนครับชื่อเสียงได้บารมีได้ power การคุมนักเตะก็น่าจะพอได้เพราะว่าเป็นตำนานเป็นรุ่นพี่เป็นนักเตะจอมเก่าที่ผ่านอะไรมาเยอะแยะแต่ปัญหาคือฝีไม้ลายมือแล้วก็แท็กติกครับมันจะไปขับเคี่ยวกับกุนซือคนอื่นในลีกได้หรือเปล่าเพราะว่าเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยฝีไม้ลายมือบารมีคือมีครบครับแต่เจอราร์ดเนี่ยฝีมือต้องพิสูจน์กันอีกสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าที่ผ่านมาผลงานก็ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับนี่คือเราไล่เรียงกันมากุนซือหลายคนที่มีข่าวนอกจากนี้ก็ยังมีอีกหลายคนครับที่มีข่าวทั้งกุนซือที่ว่างงานอยู่อย่างคอนเต้ก็ดีหรือกุนซือที่ยังมีงานทำอยู่แต่ก็คุมทีมมาอย่างยาวนานและอาจจะมองหาความท้าทายใหม่ๆอย่างดิโก้ซิเมโอเน่ซึ่งคุมแอตมาดริดมาอย่างยาวนานเนี่ยก็มีข่าวเหมือนกันครับว่าหงแดงก็อยากจะได้ตัวมาร่วมทัพมาร่วมคุมทีมนะฮะแต่ทั้งหมดทั้งมวลครับนี่คือหน้าที่ของบอร์ดบริหารลิเวอร์พูลครับว่าจะหาใครมารับงานที่มันยากมากๆชิ้นนี้ต่อจากเจอร์เก้นคล็อปครับถ้าย้อนกลับไปยุคที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปลดระวางเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันครับคนที่มารับงานต่อจากท่านเซอร์เนี่ยต้องบอกว่านับตั้งแต่วันนั้นเนี่ยผลงานแมนยูก็ไม่ดีเท่าท่านเซอร์อีกเลยครับคลอปอยู่กับหงแดงมาอย่างยาวนานครับดังนั้นคลอปสร้างหงแดงมาเป็นยอดทีมคว้าแชมป์ได้มากมายพรีเมียร์ลีกแชมเปี้ยนลีก เอฟ เอ คัพคาราบาวครับแชมป์สโมสรโลกเรียกว่าได้มาแทบจะทุกแชมป์แล้วแถมปีนี้ยังมีลุ้นสี่แชมป์อีกและการออกมาประกาศอำลาแบบนี้เนี่ยอาจจะเป็นแรงกระตุ้นครับให้นักเตะหงแดงวิ่งสู้ฟัดเพื่อคว้าแชมป์ส่งท้ายของเจอร์เก้นคล็อปนะฮะดังนั้นครับนี่คือโจทย์ใหญ่ที่กุนซือคนต่อไปครับจะเข้ามารับหน้าที่ต่อจะเป็นใครแล้วจะกดดันขนาดไหนผลงานเนี่ยมันจะซ้ำรอยแมนยูหรือเปล่าที่พอเซอร์อเล็กไม่อยู่แล้วผลงานก็ไม่เคยดีเท่าเซอร์เลยเจอร์เก้นคล็อปไม่อยู่เนี่ยผลงานลิเวอร์พูลของโค้ชคนต่อไปมันจะดีเท่าเจอร์เก้นคล็อปทำไว้หรือไม่นี่เป็นโจทย์ใหญ่เลยครับแต่อย่างที่บอกครับฟ้าหลังฝนมันก็ต้องสวยงามเสมอแหละครับแฟนลิเวอร์พูลก็ต้องทำใจ move on แล้วก็ผ่านมันไปให้ได้ฮะไม่แน่นะครับเจอร์เก้นคล็อปขอพักหนึ่งปีเนี่ยเขาอาจจะกลับมา return คุมหงแดงก็เป็นไปได้ดังนั้นครับโจทย์ใหญ่ของบอร์ดบริหารเลยก็คือจะหาใครมาคุมทีมแทนและจะรักษาโมเมนตัมหงแดงที่เป็นทีมใหญ่ตลอด สามสี่ ปีหลังได้หรือไม่แล้วคล็อปจะไปไหนต่อสถานการณ์จะเป็นอย่างไรก็ต้องตามกันต่อนะครับแฟนหงแดงคิดว่าใครเหมาะสมกับการคุมทีมก็ลองเม้นต์มาบอกกันหน่อยนะครับแล้วถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบอลเต็มแม็กไว้ด้วยทุกช่องทางครับ Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะครับอยากให้เราเล่าเรื่องอะไรหรือว่ามีคอมเมนต์เกี่ยวกับหงแดงอย่างไรบ้างก็เม้นต์มาคุยกันได้นะครับฝากติดตามกด Subscribe ให้ด้วยครับ